จะให้แฟนๆเลือก
อ่า
แต่ถ้าสมมติที่เป็นรางวัลแล้วให้พี่กินพีพีเลือกเองเลือกแบบไม่ดูด้วย มีมีมทั้งหมด4มีมค่ะ
อืม
ให้พี่กินพีพีเลือก สุ่มได้เลย
คนละหนึ่ง
คนละหนึ่งอ่ะ
คนละหนึ่งอ่ะ
คนละหนึ่ง
คนละหนึ่ง
อืมอันนี้มา
อ่ะ
โอเคค่ะ มา โชว์ได้เลยค่ะ อุ้ยบังเอิญจังเลยทำไมมีมันถึงต้องมีแมวสองตัวนะ
เออ
เห็นไหมอ่ะ ผู้ชมทางบ้านเห็นไหม
ใช่
อ่า
ถ้ามันมีแมวสองตัวก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วย ก็คือพี่กินพี่บีต้องช่วยกันทำมีมนี้ค่ะ
อืม
มา
อ่ะ
ลองดูไปเลย
เป็นอย่างนี้ แค่นี้เองปิดแค่ไม่ได้
แลกกันได้ปะแลกกันนะ แลกกันดิ
ไม่ได้มันสุ่ม
มันสุ่มไง
มัน
แลกกันแลกกันนะ
มันเลือกไปแล
เออแลกกัน้แลกแลกเรา
ว เลือกไปแล้ว
แลกกัน
อะไร
เออแลกกัน
มาแลกกันได้ไงอ่ะ
เออแลกกัน ผมง่ายเลยนะมาเอาเต็มหน้าวะ
อ่ะเดี๋ยวไม่ถือให้ค่ะ
ฮะ
มา
อ่ะมาแลกกันแลกกัน
โอเคมาโอเค
แลกคืน
แลกกัน
อ่ะให้พี่พีทำก่อน
อ่ะให้ดูภาพของพี่พีก่อนเลยเป็นภาพนี้นะคะ
อ่า
มา reflect ก็
อืม
reflect
อืม
นี่ พี่เป็นตัวไหนอ่ะ
ให้พี่พีเลือกเลยเพราะพี่เป็นภาพของพี่พี
พี่เป็นตัวนี้
โอเคพี่พีเลือกเป็นแมวส้มนะคะแล้วเดี๋ยวพี่พีเป็นแมวขาว
มันมองค้อนนะมองค้อนนะ
แล้วแม่ขอทำไง
เหมือนไหมทุกคนอ่ะดูเหมือนไหม100เลยไหม100%เลยไหม100%คอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหมว่า100%
ใช่ไหม
เหมือนเลย
เหมือนเลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวเลือกตัวให้
เดี๋ยวผมเป็นตัวนี้ My Love and Support ตัวนี้
นี่โอเคอ่ะอันนี้พี่เอางั้นให้พี่พีเป็นตัวนี้
อันนี้ผมเองนี่ผมเอง นี่พี มา
อะไรอะไร
เราวอร์มกันท่าใหญ่มาก
ยัง
อ๋อ
แค่นี้
เออ ไป
ก็เนี่ยทำท่า
เอามา เขาเงียบกันหมดแล้วจะเล่นอะไร
อ่ะ
จะเล่นอะไร
ไม่ได้เล่นอะไร
จะเล่นอะไรเขาเงียบกันทั้งเนี้ยเขาเงียบกัน
ก็มันต้องทิ้ง มัน
ตอนนี้ทางห้อง
หมดแล้วเนี่ย
ต้องทำไว้แป๊บหนึ่งไม่เหรอ
กำลังว่า ถ้าถึงแล้วโอเค
เขานึกว่าจะมีมุกไง
ไม่มีเราไม่ได้เป็นคนตลกเราเป็นคนจริงจังเอ้ย
โอเค โอเค
อะไรนะป้าบีนิชพัฒน์อุทัยรับทองมั้ยนะฮะ
โอเคมาค่ะโอเคเกมที่2จบกันไปแล
อ๋อโอเค
เย้
วเย้
้